เทย เที่ยว ไทย
คุณผู้ชม ยังไม่ทันจะเริ่มถ่ายเลยนะเกิดอาเพศขึ้นแล้วนะ
รถเสียค่ะคุณผู้ชมคะและจุดนี้นะคะคุณพี่คนขับรถบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเข็นรถออกมาให้มันแบบ
สตาร์ทได้อะมันก็จะสตาร์ทได้
สตาร์ทได้นิดนึงมันก็จึงไปได้เพราะฉะนั้นตอนนี้
ใคร
เรา
เราต้องขอแรงผู้ชายไปช่วยกันเข็นตรงนี้ใครเป็นผู้ชายกันบ้าง
ฉัน หลั่นด้วย
แมนสุดดันเป็นทอมอ่ะเป็นโกรธสุดเลยอ่ะ
โอ้ โชคดีนะ
มันเขาจะเบรกเขาไม่บอกฉันล่ะ
กอล์ฟ
กระเทย
เหนื่อยไหมอะกอล์ฟ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากให้กำลังใจเพื่อนเหนื่อยมากจริงๆ
ซันนี่เข็นจนง่ามเปียกไปหมดแล้ว ง่ามแขนง่ามขานี่มันเหงื่อออกไปหมดเลย
อ่ะคุณผู้ชมไปขึ้นรถเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเยาวราชนี่จริงๆก็
ขึ้นรถ
คุ้นเคยกับพวกเราเป็นอย่างดีนะเพราะเมื่อก่อนฉันก็จะไปซื้อทองแถวนั้นบ่อยฉันชอบห้างทองที่เยาวราชนะชื่อเขาเก๋ๆหลายอันนะ
เช่น
ห้างทองเซ็งจังฮะ คนขายเนี่ย
แปลว่า
โอ้ยเบื่อเว้ยเบื่อ
กับอีกห้างทองหนึ่งห้างทองโกะกัง
โต๊ะกลาง
โต๊ะกลางโต๊ะกลางหรือเปล่า
ห้างโกะกังหยิบจับแล้วทองบาทหรือคิดเป็น2 บาทเลย
นี่วันนี้จะไปเยาวราชเหรอหนูเหมือนได้กลับบ้านเก่านะ
เออเออ
ไม่ได้ไปตายนะ
หรอเออพูดเลย ทำไมเลย
ตอนเด็กๆอาม่าก็พามาบ้านอากิม
เออเออ เออ
พามาเสร็จแล้วก็พาไปดูงิ้วตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้
เออ
ฉันก็เป็นเด็กอายุประมาณ 5-6 ขวบฉันก็นั่งมโนอยู่หน้าโรงงิ้วว่านี่นางเอกสวยจังเลยอ่ะสักวันน่ะฉันจะเป็นนางเอกงิ้วให้ได้แล้วก็ไปเล่นงิ้วที่บ้าน
เออ
เอาผ้าขนหนูอ่ะฉันว่าทุกคนอ่ะต้องเคยทำมีใครไม่เคยทำฉันให้เตะเลยเอาผ้าขนหนูอ่ะมาต่อเป็นแขนออกมาสองข้างแล้วมโนว่าตัวเองอ่ะเป็นนางเอกงิ้วแล้วก็เฮ้เสียงเช่เสียงเช่เสียงเช่
อ๋อให้ เอาจริงๆนะฉันไม่เคยทำ
ฉันก็ไม่เคยแก
ไม่จริงอ่ะ
งั้นจะเตะกันได้ปะ
คุณผู้ชมส่ง SMS มาเลยนะคะว่าใครเคยทำบ้างไม่เคยทำบ้าง
ฉันไม่เคยทำคือขอเตะกันได้ปะ
ไม่ได้
อ้าวหล่อนพูดไปแล้วว่า ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เทยสมัยเนี้ยความอายมันไม่มีกันเลยเรื่องไงก็ไม่รู้ ใช่ใช่
คนจีนเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
ใช่
ดังนั้นถ้าเสียงดังก็อย่ามาโกรธเธอชอบเหรอคนที่พูดจาอ่อนหวานแต่ไปแทงกันข้างหลังกับพวกเราที่พูดจาตรงๆแต่ก็แทงกันข้างหลังเหมือนกันเธอก็เลือกเอา เคยทานไอศครีมที่ทำมาจากน้ำปลาหรือเปล่า
ไหนอะ
นู่น
อะไรอะ
ไอศครีมที่พรส เอาฟันมาเฉาะแขนฉันเลย
เสร็จแล้วอย่างที่หนึ่งอุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
ทีรามิสุใช่ไหมคะ โอ้ เดี๋ยวก่อน
แต่วันนี้ตาฉันไม่ค่อยดีอะไร
ทำไมใช้สัญชาตญาณดิบในการดูดน้ำ เป็นไง
เออเหมือนกินขนมอยู่อ่ะ
เหมือนกินเค้กเหรอ
เออเหมือนเวลาเราแบบเป็นอะไรวัตถุที่มันทำแล้วนิ่มๆอ่ะแบบใส่เหล้าเยอะๆเงี้ยกลมเข้าไปมันก็จะละลายอยู่ในปากอะแก
เหมือนมีน้ำอะไรข้นๆอยู่ในปากก็ไม่รู้อ่ะ
ช็อตเอสเปรสโซ่
อ๋อ ได้เรื่องจริง
พออีดาวฉายไฟขึ้นไปอ่ะทำให้พบความจริงอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
ว่า
รองพื้นนั่งผิดเบอร์
มันหน้านางขาวกว่าคอ
กอบค่ะวันหลังลงพื้นหน้าแล้วลงพื้นจักรแลด้วยนะคะ และภาพนะครับคุณผู้ชมที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดในสัปดาห์นี้ ก็คือ
พบกับพวกเราเทยเทยเทยได้ใหม่นะคะ ทางรายการเทย เที่ยว ไทย 2 โมงถึง 3 โมงทาง Bang Channel แห่งนี้นี่แหละนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าหล่อนจะให้ตลกจริงนะหล่อนต้องเดินออกไปจากเฟรมในท่านี้จริงๆหล่อนจะเป็นที่รักของคนดูขึ้นมาเลยก่อน
รักฉันไหมคนดี คิดถึงฉันไหมดัง
เดินลงบันไดเดินลงบันไดเดินลงบันได
เทย เที่ยว ไทย